สามสี่ หนึ่งหนึ่ง ช้าๆ แถวต่อไป หนึ่งสองหนึ่งสอง ช้าๆ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไป ช้าๆลูกฟังจังหวะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาใหม่ค่ะเร็วไปเร็วไปอ่ะนะฟังจังหวะนะ สามสี่
หนึ่ง
สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ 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 หนึ่งสองสามสี่อ่ะข้างบนอีกหนึ่งเจ้าค่ะ เต็มตัว สามสี่ หนึ่งหนึ่ง ช้าๆลูก หนึ่งสอง เก่งมาก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ช้าหน่อย ช้าหน่อยช้าหน่อย หนึ่งสองเอาตัวนี้ใหม่ค่ะสามสี่ หนึ่งสองหนึ่ง
สองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เอาตัวนี้ใหม่ค่ะจังหวะไม่ลงนะ สามสี่ หนึ่ง
สองสาม หนึ่งสอง
ช้าๆฟังจังหวะด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ต่อไป หนึ่งเอาใหม่ค่ะ ส มสี่
หนึ่ง
สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งช้าไปช้าไป จังหวะตรงนี้นะ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอเค จะกดนำจังหวะไปหน่อยนะจะกดเร็วไปนิดนึง เก่งมากค่ะ